เกาะขามใหญ่นี้เป็นเกาะที่มีขนาดเล็ก อยู่ห่างจากเกาะสีชังประมาณ ห้าร้อย เมตร บนเกาะมีชุมชนชาวประมงอยู่เป็นชุมชนเล็กๆ แต่ก็มีไม่กี่หลังคาเรือน แต่ก็มีที่ให้นักท่องเที่ยวมานอนค้างบนเกาะได้นะครับ หลักๆแล้วจะมีที่พักอยู่สามที่ด้วยกัน มีเซฟเฮาส์เกาะขามใหญ่ ที่นี่จะมีบ้านพักเป็นหลังนะครับ และป้าบัวโฮมสเตย์ก็จะมีห้องพักสองแบบ แบบแอร์และแบบพัดลม แต่อีกที่หนึ่งผมไม่ทราบข้อมูลนะครับ แล้วบนเกาะนี้นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถนำเต็นท์มากางนอนเองได้เลยนะครับ ไปติดตามรับชมเรื่องราวของเรากันครับ ไป
ครับ แล้วเราก็กลับมาที่เกาะขามใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องพักกัน อันนั้นเรือมาส่งเรากำลังจะจากไป
เกาะขามใหญ่ หลักๆแล้ว นักท่องเที่ยวที่เดินทางมานั้นก็จะมาตกปลาหรือไม่ก็มาตกหมึกกันครับ แต่ว่าถ้าใครจะมาพักผ่อนก็สามารถมาได้เช่นเดียวกัน เพราะเกาะนี้ก็ยังมีทางเดินรอบเกาะให้เราสามารถเดินเล่นได้ แล้วก็ยังมีชายหาดเล็กๆที่เราลงเล่นน้ำได้เช่นเดียวกัน และตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินหลักๆของเกาะครับ
อืม แผนที่ โอ้ คนอยู่เยอะเหมือนกันเนี่ยเกาะเนี้ยนะ จะมารับแขกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ห่านไหม
ห่านห่าน
ห่านนะเขาชอบดุแล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ย
อืม ห่านเกาะ
จากตรงสามแยกที่ท่าเรือแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ครั้งนี้เราจะพักกันที่บ้านป้าบัว
นี่นะครับ ครัวป้าบัว ก็ถึงแล้วนั่นเอง อันนี้เป็นศาล
เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็เดินตรงเข้าไปที่ซูเปอร์ไปเช็คอินได้เลยนะครับ
ตรงนี้ก็คือที่พักของเรา ด้านหน้านี้ก็คือร้านป้าบัว ที่พักของเราก็ชื่อป้าบัวรีสอร์ท อันนี้ก็คือหาดด้านหน้าที่พักของเรา หาดก็หาดที่ไม่ทรายไม่ละเอียดไม่ใสไม่น้ำแต่น้ำใสไม่ละเอียด แต่ก็ไม่ขี้เหร่ รอบๆเกาะก็จะมีทางเดิน มีทางเดิน อย่างเงี้ยให้รอบเกาะ ซึ่งเมื่อก่อนจะมีจักรยานไฟฟ้าแล้วมีจักรยานให้ปั่น แต่ว่าตอนนี้จักรยานไฟฟ้าและจักรยานได้พังไปหมดแล้ว ไม่มีให้เช่า ถ้าจะไปก็ต้องเดินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปกัน อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร จริงๆบรรยากาศดีนะครับ ริมๆเนี่ย อืม ว่า เป็นเกาะที่บรรยากาศดีเกาะหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีศาล เจ้าให้เราไหว้นะครับ นี่ อันนี้เป็นร้าน ป้าบัว ครัวอยู่ตรงนู้น อันนี้มีของ เบ็ดเตล็ดขาย นี่เห็นแล้ว อันนี้ ก็คือห้องพักของเรา นี่ครับเราพักห้องนี้เลย ห้องพักเป็นสองชั้นนะครับ ทั้งสองชั้น เดี๋ยวเรา เดินไปเที่ยวกัน ด้านนี้ก็เป็นทางเดินรอบเกาะ เดี๋ยวเราจะเดินไป รอบเลย ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่พักอีกที่หนึ่ง แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่พักของใคร เหมือนเป็นที่พักเลยครับ เดินรอบเกาะ บรรยากาศริมๆ ทางเดินก็เป็นหิน ซึ่งคนส่วนมากก็มาตกหมึกกัน เราก็เอาเบ็ดมา ทดลองตกดูแต่ก็ยังไม่ได้ครับ เนื่องจากประสบการณ์ยังอ่อนด้อยอยู่ มีป้าเขาหาอะไรอยู่ด้วย ป้ากับลุง เฮ้ยเขาหาอะไรกันลงไปดูหน่อยไหม ลงได้ปะวะ หากันอยู่สามคนเนี่ย หาหอยแน่เลย ขอชมหน่อยนะครับ <laughs> หอยกระปุกเหรอฮะ
เนี่ยหอยกระปุก เหมือนหอยลายแหละ
อ๋อขอดูหน่อย
แต่มันกินอร่อยกว่าหอยลาย
อ๋อที่เห็นเมื่อกี้ผมเห็นมีขายอยู่ตรงนั้นป่ะ ตรงไอ้ ร้านข้าวอาหารตามสั่งอะ ตรงท่าเรือ
ใช่ใช่
นะฮะ อร่อยกว่าหอยลายใช่ไหม
มันอร่อยกว่า มันไม่คาวอ่ะมันหวาน
อืม หาก็คุยคุยอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าที่นี่มีเยอะใช่ไหมเนี่ย
มันก็ อย่างว่ามันบางที่มันก็เจอบางที่ก็ไม่เจอ
อืม
ก็เป็นบางที่
อย่างนี้เขาขายกันอยู่โลเท่าไหร่ครับลุง
ห้าสิบครับ
ไม่แพงด้วยนะ
บางทีก็เกลี่ยกลางคืนนะเนี่ย เออ
<laughs> เหี้ยทั้งคืนกว่า
กลางคืนนะน้ำลงกลางคืน
วัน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 หนึ่งได้สักกี่โลครับเนี่ย
ประมาณห้าโลสี่โล
ห้า อ๋อ
คนเกลี่ยเก่งครับห้าโล
ก็ดีนะหมาที่นี่ไม่ดุ
ไอ้ตัวนี้มันเข้าได้ทุกคน
อืม
หมาปล่อยเนี่ย เขามาปล่อยเก็บมาเลี้ยงมัน มันไม่ไม่ได้เก็บมาเลี้ยงหรอกมันมาออกลูกอยู่ที่บ้าน
นี่ครับหมาฉลาดเหลือเกินนี่หลบแดด
นี่มันเบียดอยู่เนี่ยเวลาเขี่ยหอยอ่ะน่ารำคาญ
อืม อืม แล้วหลบแดดอ่ะ
ก็เข้าได้ทุกคนเนี่ย
สุดยอด
แต่กลางคืนไม่ได้นะเห่า
มันขึ้นไม่ได้
กลางคืนไม่ได้ละมันเห่า
อืม
กลางวันเนี่ยไม่ไม่เท่าไรหรอกกลางคืนเนี่ย เห็นไฟฉายไงเห่าแล้ว มันน่ารำคาญมัน มาออกได้สามสี่คอกอ่ะ
อืม
คอกละแปดตัว
นี่ไก่สีเฉยเลย
แล้วไก่วันละร้อยอ่ะ
ค่าไก่อะนะฮะ
ครับ เคี่ยวหอยเนี่ยพอมันกินที่ไหนอ่ะ
กิน
เดี๋ยวจะข้าวเดี๋ยวจะไก่
กินกินดีกว่าคนอีกนะ
ผมกินข้าวกับพริกอ่ะ เอาสิ ให้หมากินดีแต่คนกินข้าวกับพริกอ่ะ
แต่ลุงลุงกินข้าวกับพริกหมากินข้าวกับไก่
ถ้าปลางี้มันก็ไม่กินอีก
ครับ
ผมอุตส่าห์ตกปลามันต้มเต็มกระทะ
ปลาก็ไม่กิน
ไม่กิน
โอเคขอบคุณมากครับลุง
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปเดินเที่ยวต่อก่อน
ไปเลยรอบเกาะได้
ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ นี่นะครับหมาเกาะ งานยุ่งมาก หลังอ่านด้วยนะเนี่ย
อืม อยากจะเห็นอ่านไหม
<laughs> นี่นี่อาสาแล้ว มาแล้วอ๋อไม่ เรียกว่าจะอาสาพาไปเที่ยว
โหที่นี่โยเพียบ
มีโยขายเพียบใช่ไหม
ในร้านนั้นน่ะ เต็มไปหมดเยอะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาเร็วเดี๋ยวให้กินขนมเร็ว
มีขนมให้มันเหรอ
มีมีมี
มีขนมอะไร
ก๊อบก๊อบ
ไหนไหน
อันนี้เขาก็ตกตก
เขาตกปลา
ตก หมึกเหมือนกันมั้ง เหยื่อเป็นเหยื่อเป็นโยอยู่เหมือนกันไม่ใช่
มอง
ใช่ใช่ ที่นี่เขาเป็นเกาะที่แบบ เอาใจนักตกปลาโดยเฉพาะไง น่าจะเป็นที่ตึกเบ็ดจริงๆอะไร ลองสักทีไหม
เดี๋ยวมันจะเกี่ยวหินเปล่าอ่ะ
ไปครับเราไปกันต่อ แห้วไปเรื่อยๆมือใหม่หัดตก แต่กำลังใจยัง เต็มเปี่ยม สู้ตกแบบ บนเรือกับคาเฟ่ไม่ได้ง่ายกว่าเยอะเลย
น่ะเข้ามาติดหินแหละ
อืม
มือใหม่ตกหมึก
โอ้ตรงนี้มีหาดน้อยๆด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหมเขาก็มีรอยด้านหินนะ
หากินง่ายๆแล้วนะ
คนมีปลาหมึกอยู่ตรงนี้ไง
นี่ครับหาดตรงนี้เป็นหาดหิน อยู่ด้านหลังของเกาะขามใหญ่ตรงนี้ก็ดูสวยแปลกตาแบบนึง เหมาะแก่การ ตกหมึกตกปลา ครับ ด้านหลังนู่นก็คือเกาะขามน้อย
ลูก
นี่ครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ ตอนนี้ลมก็เริ่มเย็นๆแล้ว ชาวบ้านเขาหาหอยอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินไปขอดูกันหน่อย พี่ครับหาหอยอะไรอ่ะ หาหอยอะไรอ่ะครับ หอยนมสาวหน้าตาเป็นไงอ่ะพี่ อ๋อขอขอจับดูหน่อยนะ อ๋อตัวนี้ <laughs> เขาขายกันยังไงอะครับ
ขายบนเกาะเขาขายตัวสองบาท
บนเกาะขายตัวสองบาทเอาไปทำอะไรกินพี่
ยำเลย
เอาไปยำเหรอ อืม เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันลงไม่เยอะถ้าน้ำลงเยอะจะหาได้เยอะกว่านี้
เหรอ
ใช่
หอยนมสาวอะนะ
หอยนมสาว เขาก็กำลังรีบหา <laughs> อีกคนหนึ่งดำน้ำหาเลยนะ
ใช่ หรือตัวสองบาท
ตัวสองบาทก็แต่มันน่าจะหามันหายากไง เมื่อกี้ดูยังไม่ถึงยี่สิบตัวเลยนะ ประมาณยี่สิบตัวได้อยู่ได้อยู่
เขาเทเก็บไปแล้วป่ะ
ไม่น่าใช่
ยี่สิบตัวก็ได้ไม่กี่บาทเอง
นะครับทางเดิน ด้านนี้ก็จะเป็นหิน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะขามน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเกาะขามน้อยกันนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณเกือบจะห้าโมงเย็นแล้ว บรรยากาศก็ยัง อบอ้าว มาด้านนี้ลมไม่มี บรรยากาศยามเย็น อันนี้เป็นทางเดินที่เป็นหาดกรวดนะครับ ใช่ไหม เป็นกรวดเลยนะเนี่ย
ทำไมมันถึงขึ้นมาได้ เขาตักจากข้างบนหรือน้ำซัดมั้งน้ำซัดขึ้นมาแน่เลย
เป็นไปได้นะ
ตอนที่น้ำขึ้นเยอะๆอ่ะเนี่ย
เออ โอ
น้ำมันน่าจะซัดขึ้นมา
้ น้ำน่าจะขึ้นถึงข้างบนเลยแหละ
ใช่
ตรงเนี้ย
ตรงนี้น้ำขึ้นถึงข้างบนดูดิ เพราะจริงๆหินอันนี้มันอยู่ข้างล่าง
อืม ใช่ใช่ ไป
เห็นไหม ไม่งั้นเขาจะเอาขึ้นมาทำไม มันเป็นถนนอยู่แล้ว
อืม เนี่ยมันเป็นรอยคราบ มันเป็นรอยน้ำเนี่ย
ใช่ มันเป็นรอยเหมือนน้ำซัดขึ้นมาเนี่ยดูดิ แล้วมันก็ไหลลงไปนู่น
เกาะนี้ก็เหมาะกับการมาตกหมึกตกปลานะ สำหรับคนเก่งๆหน่อยนะ
อืม
ถ้ามือใหม่ก็ลำบากนิดนึง
อย่างเราเนี่ย
ใช่
ตอนนี้เรากำลังงมกันอยู่
อืม
งมว่า
เราแบบ
ฉันมาทำอะไร
ใหม่แบบซุปเปอร์ใหม่เลย
ที่นี่
ไม่ใช่ใหม่ธรรมดา
แต่ว่าบรรยากาศเขาดีนะที่เนี่ย
อืม บรรยากาศดี
อืม
ถ้ามาแบบชิลๆมาเล่นอะไรเงี้ยสบาย
แต่ถ้าเดินรอบเกาะเนี่ย อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเหมาะสมที่จะเดินแล้วแต่กลางวันไม่แนะนำนะเพราะว่าเขาไม่มีลมเลย
อืมอืม อืม อืม อันนี้เราเดินมาก็เจอ เหมือน อ่า หลักกิโล
ตรงนี้เป็นเหมือนถ้ำเลยพ่อ
แต่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนถ้ำ ใช่
ตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำเลย แต่ เขาน่าจะไม่ให้เข้าไปนะ ไม่ได้มีชื่ออะไรบอกไว้อะ
ใช่ นี่ ตรงนี้ เป็นเหมือนอะไรนะ หลักกิโลเหรอเนอะ คล้ายๆหลักกิโล
น่าจะใช่นะ
แต่มันจะแหลมกว่าหลักกิโลหน่อย สูง ครับ สรุปแล้วผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็ เฟลนะครับ
<chuckles>
มือใหม่ล้มเหลว เดี๋ยวพรุ่งนี้มือใหม่ลองแก้ตัวใหม่
เขาบอกว่าตอนเช้าหมึกมันน่าจะเยอะหน่อยน้ำขึ้น
อ่ะ นี่ ตรงนี้
ตอนนี้น้ำมันลงเลย
เป็นศาลนะครับ ขอไหว้สักนิดนึง
ศาลเจ้าแม่
เรามาเดินถือ เบ็ดเท่ๆเฉยๆวันเนี้ย
อืม
อืม ไม่ได้ถ่ายรูปตอนตกเลยนะครับ เพราะมือใหม่ไม่มีสมาธิในการถ่าย ต้องขออภัยด้วย
สรุปเกาะขามใหญ่ก็เป็นเกาะที่น่ามาเยือนสักครั้งหนึ่งครับ เป็นเกาะที่มีอากาศดี แถมยังอยู่ใกล้กรุงเทพอีกด้วย แล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงมาก แถมยังเป็นเกาะที่สามารถนำเต็นท์มากางนอนได้อีกต่างหาก ซึ่งปัจจุบันนี้หาเกาะที่นำเต็นท์มากางนอนได้นั้นหายากมากครับ เกาะนี้ยังเป็นเกาะที่คู่ควรที่จะมาเยือนสักครั้งหนึ่ง